โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ youngfram Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทดสอบนะครับระหว่าง ตัว Baby Oberon นะครับ Baby O เนาะหรือว่านกฮูกน้อยนะครับ จะได้ค่า status เป็น M Pen บวก 5%กับตัวนี้นะครับปีกแดงเลยปีกแดงคือสายฟรีนะครับ จะทำเป็นปีกแดงเนาะซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีปีกแดงอยู่แล้วนะครับ คือปีกแดงจะได้เป็น M Damage บวก 5%นะครับบวก 5%อันนี้มีออฟเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าออฟไม่ตรงสายเนาะโอเค เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ ซึ่งบอสที่ผมจะ test ในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้าคาโฮนะครับคาโฮเนาะเพราะว่าคาโฮเนี่ย ตัว M Damage Reduct มันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test กันว่า ระหว่าง Baby O กับ Devil Wing อะไรแรงกว่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่100ชั้นกันเลยนะครับ มับ เอ้า ไม่ทัน โอเค เดี๋ยวผม กดเดินตามแล้วกัน รีบไปหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวผมกดเดินตามก่อน เอาตามไม่ได้อีก ต้องออกไปข้างนอกอีก ให้ตายโรบิน โอเค ผมเข้ามาแล้ว เอาในตัวจอผมเข้าแล้ว โอเคครับ ผมเข้ามาแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ ตัวรถเดินตามก่อนนะครับ ไม่มีอะไรชิงเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ ตัวไหนแรงกว่ากันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะกดเป็น full buff เลยแล้วกัน full buff รวมเล็กด้วยเนาะ จะได้เห็นแบบความต่างแบบจัดๆไปเลยนะครับ อ้าว กดไม่ติด โอเคครับ กดยา2ตัวนี้เนาะ แล้วก็พีเดินตาม นะครับ ซึ่งพีเนี่ยก็จะ buff 1ที นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า ตัวไหนจะแรงกว่ากันนะครับ ซึ่งตัวแรกที่ผมจะลองนะครับ จะลองเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ Baby Oberon นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเอา buff ตัวนี้ออกก่อนนะครับ buff ตัวนี้ อยู่ไหนเอ่ย buff ตัวนี้นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ติด บางทีมันก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามากดเองดีกว่า โอเคครับ แล้วก็กด full buff ของเรา นะครับ อย่างนี้ โอเค แล้วก็จะมีตัวไหนเอ่ย โอเคครับ มีตัวนี้เนาะ แล้วก็ full buff แล้วตอนนี้เรากด buff แล้วใช่ไหม แล้วก็กดระเบิด1ที ระเบิดกดระเบิดกันครับ เบิด1ทีครับ แล้วก็วางอันนี้เข้าไป ปุ๊บ แล้วเราก็กด Infinite Star ที่หลัง ปุ๊บ แล้วเราก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ผมลืมเลขนะครับ 8198547 นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ในนี้เนาะ 8198547 นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้เล็กนะ โอเค จะมีแค่ buff พีทนะครับ ก็จะได้ 8198547 นะครับ ตัวของ Baby Oberon นะครับ ผมพิมพ์ไว้ก่อนลืม เบบี้ นะครับเบบี้ โอเคต่อมานะครับผมจะลองเป็นปีกแดง นะครับปีกแดงอ้าวบอสหายไปไหนโอเคอยู่นี่ นะครับอยู่นี่เนาะโอเคเราจะลองอันนี้ cooldown เสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะครับ อ่ะโอเคกดหนึ่งที่นะครับวางระเบิดใส่ ปุ๊บนะครับแล้วก็กด Infinite Star เรียบร้อย มา โอเคครับเดี๋ยวปล่อยตาย เบบี้ได้819 8547เลยนะครับ เบบี้ได้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาดูลองดูตัวในส่วนของ ปีกแดงนะครับว่า M damage 5% เนี่ย จะแรงกว่าเพน 5% หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมาดูลองดูกันเอา ตัวพี่ผมออกทีหลังนะแต่ว่าโหลดจอก่อนแล้ว โอเคครับ ยังไงบ้าง อ่ะโอเคตัวพีผมเข้ามาแล้ว ขอเดินตามก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ full buff หนึ่งที มับเขาให้ครับเรียบร้อยจะได้ buff พีมาแล้ว โอเคครับขึ้นไปหวดใหม่กันตอนนี้ buff ครบไหมน่าจะครบนะครับเหลือแค่ buff เดียวที่เรายังไม่ได้กดแต่ต้องกดเองอยู่แล้วนะครับ โอเคเป็นคาโฮนะครับซึ่ง คาโฮตัวนี้เนาะผมก็จะกดเป็นเวิร์บหนึ่งทีนะครับวาง มับ มับแล้วก็รอมันขึ้นก่อนนะครับเราจะเห็น damage แล้วกด Infinite Star ครับแล้วก็ ปึ๊บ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 โอเค8211นะครับอันนี้8211นะครับ8211ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมลองอีกทีแล้วกัน นะครับ กด Infinite Star cooldown เสร็จยัง โอเครอ Infinite ก่อนนะครับ buff ยังอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ละ โอเคครับวางปุ๊บ กดปุ๊บ Infinite หนึ่งที่นะครับแล้วก็กดระเบิดโอเค buff ก่อนนะ เอ้ารูดอีกให้ตายโรบิน ปุ๊บหนึ่งทีนะครับก็ ปุ๊บ เอา Infinite Star นะครับ ยังไม่เสร็จแต่ต้องกดแล้ว ปึ๊บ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 โอเคครับ8211225นะครับเท่าเดิมเนาะ8211225 8211225นะครับ แสดงว่า ตัวไหนแรงกว่า นะครับก็คือปีกแดงแรงกว่า นะครับปีกแดงแรงกว่า อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมา test แบบเล็กให้ดูเลยว่า damage เล็กเนี่ย มันห่างกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าถ้ารวมเล็กแล้วเนี่ยมันจะห่างกันเป็นล้านเลยหรือเปล่า นะครับ หรือว่า500,000อะไรประมาณนี้คือตะกี้มันจะห่างกันประมาณเท่าไหร่ผมลืมดูเลยว่าห่างเท่าไหร่ ห่างกันประมาณ ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่ นิดเดียว นิดเดียว 21 กับ 19อะครับ ห่างกันประมาณ 20,000 ใช่ไหม 20,000 ห่างกันประมาณ 20,000 ครับ โอเค เรามาลองดูแบบเล็กกันว่าอันไหนจะแรงกว่ากัน นะครับ มีเสียงรบกวนอีกแล้ว ในส่วนของแบบเล็กเนี่ย ผมก็อาจจะห่างกันไม่มากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ค่า status มันเท่ากันอยู่แล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่าในส่วนของ100ชั้นเนี่ย damage ที่เป็นM damage reduct เนี่ย ไอ้ reduce ไม่ใช่ reduct สิ reduce นะครับ M damage reduce เนี่ย มันจะลด มันจะเท่ากับข้างนอกหรือเปล่านะครับ เนาะ อันนี้มันจะเท่ากับข้างนอกหรือเปล่า ซึ่ง ผมไม่มีบอสข้างนอกให้ตีแน่นอนเนาะ ไม่มีบอสข้างนอกให้ตีแน่นอน นะครับ งั้นเดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน อันนี้ปีกแดง ไปเดินไปเล็กก่อน มับเขาให้ นะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ นะครับ Infinite 1ที โอเค ดู damage กัน 16 4 2 2 นะครับ แต่ผมดูแค่นี้กัน 16 4 2 2 นะครับ แล้วก็อีก โอเค นะครับ ประมาณ 16M 16M อันนี้รวมเล็กเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นปีกแดงนะครับ ปีกแดง พิมพ์ปีกถูกๆแล้ว <laughs> ปีกแดงนะครับ โอเค เหลือตัวของ ตัวนี้นะครับ เอา Dark Wizard ไม่เอา Dark Wizard ครับ เดี๋ยวลองมา tap Dark Wizard ดูว่าเราจะได้แค่ไหน นะครับ เดี๋ยวผมใช้เป็นอันนี้นะ Infinite หนึ่งที เอ้า แล้วผมกดใช้ก็ งานเขี้ยวดิ อ้าว ทำไมไม่เข้า เดี๋ยว user เท่าไหร่อ่ะ ค่าเท่าไหร่อ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมออกก่อน หลับหมด ในส่วนของ ตะกี้ผมเทนปีกแดงเนาะ ได้ 16422 นะครับ ได้ 16422 แล้วก็ damage อื่นผมดูไม่ทัน นะครับ โอเค 16422 ตอนนี้ buff ครบไหม โอเคครับ เดี๋ยวผม buff พีดก่อน หมับเขาให้ โอเค buff ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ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  โอเคครับ เจอ คาโฮ่ตัวแรกพอดีนะครับ อันนี้ผมจะ test เป็นอันนี้เนาะ โอเค buff ครบไหม โอเค ตัวนี้ครบนะครับ นี่ผม buff กด buff ทีนึงก่อนนะครับ แล้วก็กดนี่ระเบิดนะครับ แล้วก็กดวางไว้ที่คาโฮ่นะครับ ปึ๊บ กด Infinite Star นะครับ แล้วก็บึ้มมันเลย บึ้ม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 นะครับ 81 อ้าว ผมลืมเล็ก โอเค มาครับ แก้ตัวใหม่ ผมขอแก้ตัวใหม่นะครับ มับเขาให้นะครับผมซูมจอมาก่อน Infinite Star cooldown เสร็จยังโอเคครับใกล้เสร็จแล้วปึ๊บ ปึ๊บ นะครับแล้วก็ Infinite Star รอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดระเบิดได้เลย อ้าว แห้งเลย โอเคเดี๋ยวผมรอ Infinite Star cooldown เสร็จก่อนนะครับ อันนี้หมดยังโอเคเหลือตั้ง17นาที เสร็จยังโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บ วาง นะครับ Infinite 1ที แล้วก็ ก่อนผมเอาชัวร์ก่อนเอาเลขอีกทีนึงก่อน เท่าไหร่เอ่ยนะครับ1639นะครับ1639ก็ยังเห็นได้ว่า39นะครับ อีกกี่ตัวไม่รู้4ตัวนะครับประมาณนี้3ตัวสิ4ตัวถูกแล้ว นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวของ Baby Oberon นะครับที่เป็น M Pen 5% กับ M Damage 5% เนี่ยปีกแดงจะแรงกว่า นะครับปีกแดงจะแรงกว่า เนาะซึ่งการเทสใน100ชั้นเนี่ยผมก็ไม่รับประกันนะครับว่า ตัวของ Magic Reduct Magic Reduce Magic Reduce เนี่ย มันจะเท่ากับข้างนอกหรือเปล่า นะครับซึ่งค่า M Pen เนี่ยค่าที่เป็นของตัวเนี้ยM Pen ตัวเนี้ยนะครับมันจะไปหักล้างกับตัว Magic Reduce นะครับ หักล้างกับตัว Magic Reduce ซึ่ง ตามหลักแล้วเนี่ย ค่า M Pen อ่ะมันต้องแรงกว่า M Damage ใช่ไหมอันนี้ในส่วนที่ผมเข้าใจเนาะคือค่า M Pen เนี่ยมันต้องแรงกว่า M Damage นะครับ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าบอสมี M Pen M Damage Reduce 5นะครับ M Damage Reduce 5เราจะ ไอ้หลังตัวนี้นะครับมันจะหักพอดี ก็คือเราจะไม่โดนลด damage ทั้งหมดของเราลงนะครับคือมัน M Pen มันเป็น M Pen นะเนาะมันจะหักไอ้ตัว M Reduce ตรงนั้นไป5เลยนะครับไป5เลยนะครับทำให้ damage เราเข้าเต็มๆแต่ว่าถ้าเราไม่มีหลังตัวเนี้ย ถ้าไม่มีหลังตัวเนี้ยเราจะ โดนลด damage ของเราลงอ่ะ 5% นะครับจาก 100% จะโดนลดไป 5% นะครับแต่ว่าถ้าบอสมี Magic Reduce ประมาณ 4% นะครับ เราจะตีแรงขึ้นเนาะ เพราะว่า M Pen เราเกินมา 1% นะ จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งสาย trap เนี่ยจะเป็นสายที่ค่อนข้างสับสนนะ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า M Pen เนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยมีผล <laughs> ได้มากน้อยแค่ไหนเนาะแต่ว่ามันมีผลนะ เพราะว่าผมไปทดสอบอัพอวยพรกิวมาแล้วแต่ว่าเนี้ยผมก็มา test ให้ดูว่าไอ้ตัวปีกแดงกับ M Pen 5% เนี่ย ตัวไหนมันแรงกว่ากันนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีข้อสันนิษฐานใดนะครับว่า 2 อันนี้อันไหนแรงกว่านะครับ ซึ่งผมมา test ให้ดูเฉยๆนะครับว่าโอเคมันได้ประมาณนี้นะ มันได้ประมาณนี้ โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ